JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แขกจากท้องฟ้า อาแฮม เย่เซียวลดศีรษะลง ชายชราคนนี้อารมณ์ไม่ดีข้าจะไม่ยุ่งกับเขาข้าทำไม่ได้แต่ข้าสามารถหลบหนีได้ใช่ไหม มีบางอย่างผิดพลาดในสองวันนี้ใครบางคนจากตระกูลเย่แห่งอาณาจักรชิงหยุนมาซ่งจือจ้องไปที่เย่เซียวและพูดว่าข้าส่งพวกเขาออกไปแล้ว ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวและริมฝีปากของเขากระตุกแล้วเปลือกตาของเขาก็สั่น เจ้าเจ็บหรือเปล่า เย่เซียวถามด้วยความประหลาดใจดวงตาของเขาคมแค่ไหน แน่นอนว่าเขาสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติกับซ่งจือ ฮึก ซ่งจือทำหน้าบูดบึ้ง มันจะผิดอะไรล่ะไม่มีอะไรร้ายแรง จริงจังหรือไม่เจ้าควรให้ข้าตรวจสอบเจ้าก่อนเย่เซียวไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้เขาเพิ่งผลักซ่งจือขึ้นไปบนเก้าอี้และเริ่มถอดเสื้อผ้าออก เมื่อเขายกเสื้อผ้าบนหลังขึ้นเขาเห็นรอยแท่งนับสิบลายบนนั้นบวม มันไม่ใช่บาดแผลร้ายแรงข้าโดนแค่นั้นแหละเออซ่งจือดูลำบากใจ มีคนของข้าก็อยู่ที่นี่เหมือนกัน แบบนี้ไม่บาดเจ็บสาหัสเหรอ แน่นอนเจ้าโดนไม้ฟาด ใครทำกับเจ้ามีใครบ้างเจ้ากำลังพูดถึงอะไรลุงซ่งเจ้ารู้ไหมว่าเจ้ากำลังพูดอะไรเจ้ากำลังทำให้ข้าสับสน เย่เซียวถาม ฮึเห็นได้ชัดว่าซ่งจือไม่อยากพูดมากกว่านี้เขาแค่ครุ่นคิดแล้วไม่พูดอะไรด้วยใบหน้าที่มืดมน อย่างไรก็ตามดวงตาของเขาสว่างขึ้นดูเหมือนเขาจะสบายใจแต่ไม่เต็มใจและยังสับสนอีกด้วย เย่เซียวไม่กล้าที่จะชักช้าเขาดูแลบาดแผลบนหลังของซ่งจืออย่างรวดเร็วทันใดนั้นมันเตือนเขาว่าเขาสามารถกำจัดบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในตัวซ่งจือได้อย่างสมบูรณ์แล้วในตอนนี้เพราะเขาดีขึ้นมากแล้วคืนนี้จะทำยังไงดีล่ะ หากไม่สามารถกลับมาได้หลายวันข้างหน้าหรือเกิดข้อผิดพลาดจนต้องหนีออกจากบ้านข้าจะไม่ต้องกังวลมากเกินไป ซ่งจือที่ไม่มีบาดแผลที่ซ่อนอยู่สามารถแข็งแกร่งพอที่จะเข้าถึงขีดจำกัดของการยับยั้งชั่งใจในโลกนี้เขาจะรักษาตัวเองให้ปลอดภัยได้ แต่ทำไมวันนี้เขาดูอารมณ์เสียมาก ทำไม คนจากตระกูลเย่มาเหรอ ตระกูลเย่แห่งอาณาจักรชิงหยุน พวกเขามาทำไม บาดแผลที่ติดอยู่และคำว่าใครสักคนทำข้า หมายความว่าไง เขาถามซ่งจือด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งแต่ซ่งจือไม่ยอมพูดอะไรสักคำเขายอมตายดีกว่า ในที่สุดซ่งจือก็ใจร้อนและหงุดหงิดเขาตะโกนว่าครอบครัวของเจ้าไม่มีอะไรดีเลยเข้าใจไหมทำไมต้องถามต่อข้าไม่รู้จะบอกพ่อเจ้ายังไงหยุดก่อนได้ไหม เย่เซียวอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นซ่งจือจะไม่บอกอะไรเขาเขาก็แค่ไม่ทำเขาแค่เงียบไปเขาไม่พูดอะไรเลยหลังจากนั้น ก่อนที่เขาจะหลับไปในที่สุดเขาก็พูดว่าไอ้สารเลวไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังสาปแช่งใครมันจะไม่ใช่เย่เซียวแม้ว่าถ้าเป็นเย่เซียวเขาจะพูดว่าเด็กสารเลว ในตอนเที่ยงคืนซ่งจือสลบเพราะโดนใครต่อยอีกแล้ว เมื่อซ่งจือตื่นขึ้นมาเขาพบว่าพลังปราณทางจิตวิญญาณของเขากำลังโหมกระหน่ำอยู่ในร่างกายของเขาเขามีความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาหลายปีแล้วตอนนี้มันกลับมาหาเขาอีกครั้งราวกับปาฏิหาริย์ ข้าได้รับการผจญภัยที่โชคดีเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่า ครั้งล่าสุดเขาหายขาดครึ่งหนึ่งมันช่วยเขาจากการตายและหยุดพลังปราณทางจิตวิญญาณของเขาไม่ให้รั่วไหลคราวนี้เขาหายขาดทั้งๆที่หมดสติบาดแผลที่เป็นเหมือนแผลในกระดูกก็หายไปหมด ซ่งจือรู้สึกตื่นเต้นมากที่รู้สึกถึงพลังปราณทางจิตวิญญาณที่โหมกระหน่ำในร่างกายของเขาแต่ก็สับสนเช่นกัน ผู้ชายคนนี้คือใครในดินแดนหานหยางมีคนที่มีความสามารถเช่นนี้จริงหรือใจดีมากเขาแอบเข้าไปในบ้านของเราเพียงเพื่อรักษาข้าโดยไม่ทิ้งชื่อของเขา ซ่งจือไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีผู้ชายดีๆแบบนี้อยู่ในโลก เขาต้องการปลุกเย่เซียวและพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ตอนกลางคืนก็สายเกินไปนอกจากนี้ยังมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ในห้องของเย่เซียวซ่งจือคิดว่ามันน่าอายที่จะทำเช่นนั้นเขาตัดสินใจถามเย่เซียวในเช้าวันรุ่งขึ้น เขาได้ยินว่ามีเสียงผู้คนตะโกนและต่อสู้กันจากระยะไกลเขากระโดดขึ้นไปบนหลังคาแล้วมองไปทางหอหลิงเปามีควันลอยขึ้นและไฟก็ส่องสว่างบนท้องฟ้า หอหลิงเปาในที่สุดก็ไม่สามารถหลบหนีไปได้ซ่งจือยืนอยู่ที่นั่นพึมพำไม่มีอะไรให้ทำภายใต้สถานการณ์นี้ ถ้าเป็นไปได้ซ่งจือจะไม่ยอมให้องค์กรนี้ล่มสลายจริงๆมันช่วยทหารในสงครามชายแดนได้มาก อย่างไรก็ตามเขาเพิ่งหายดีแล้วเขาต้องการเวลามากขึ้นเพื่อพักผ่อนและได้รับพลังกลับคืนมามันไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับเขาที่จะเริ่มการต่อสู้ยิ่งไปกว่านั้นเขาเพิ่งฟื้นคืนสู่สภาพสมบูรณ์เขาเป็นไพ่ลับสำหรับบ้านตระกูลเย่ในขณะนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องเปล่าประชนที่จะเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเขาให้กับคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขา เขาลังเลแล้วส่ายหัวเขาถอนหายใจแล้วกลับไปนอนต่อ ถ้าเขาไม่เห็นเขาคงไม่รำคาญ ในเวลาเดียวกันมีบางสิ่งที่อาจทำให้โลกตกตะลึงก็เกิดขึ้นที่ฝั่งปรมาจารย์ไปในป่าไผ่ อะไร มีเสียงของปรมาจารย์ไปดังขึ้นด้วยความโกรธและดัง หวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อต่างหวาดกลัวและตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลในห้องข้างๆเขา พวกเธอสวมเสื้อผ้าแล้วออกจากห้องไปพวกเธอเห็นปรมาจารย์ไปยืนอยู่บนพื้นจ้องมองคนที่อยู่ตรงหน้าเขาเขาโกรธมาก ไม่ค่อยมีใครแปลกหน้าเข้ามาในป่าไผ่แต่กลับมีคนยืนอยู่ตรงนั้น คนแปลกหน้า ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ พวกเธอทั้งสองจ้องมองที่ปรมาจารย์ไปอาจารย์ลุกขึ้นแล้วเหรออาจารย์ยืนเกิดอะไรขึ้นเขาหายดีแล้วเหรอ พวกเขาเริ่มคิดถึงด้านสว่าง แต่ฝันดีก็พังทลายปรมาจารย์ไปนั่งบนเก้าอี้และไม่สามารถลุกขึ้นได้อีก เหตุผลที่เขาลุกขึ้นยืนได้ก็คือเขาถูกยั่วยุนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงลุกขึ้นยืนทันทีแต่หลังจากนั้นเขาก็ยังเป็นคนพิการอยู่ อะไรในโลกนี้ทำให้เขาโกรธเช่นนี้เขาสงบและมั่นคงอยู่เสมอพวกเธอเดินเข้ามาและยืนข้างปรมาจารย์ไปจ้องมองคนที่อยู่ตรงหน้าด้วยความโกรธ ผู้ชายตัวสูงหน้าตาน่ารักเขามีเสน่ห์ด้วยคิ้วยาวถึงผมของเขาบนขมับเขาเป็นชายหนุ่มที่น่ารักในโลกสกปรกใบนี้ใบหน้าของเขาทำให้พวกเขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะพยายามจริงจังแค่ไหนเขาก็ดูชั่วร้ายใบหน้าของเขาดูเหมือนถูกปกคลุมไปด้วยแสงอันชั่วร้าย ขณะที่หวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อกำลังจ้องมองเขาเขาก็มองกลับไปที่พวกเธอและคลิกลิ้นของเขาเขาพูดว่าข้าคิดว่าเจ้าได้ยินข้าชัดเจนโอ้นี่คือนกของเจ้าเหรอพวกเธอสวยไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้าโอ้ใช่เจ้าได้นอนบนพวกมันแล้วหรือยัง ข้าหมายถึงไปถ้าเจ้าทำมันจะเป็นมนุษย์และสัตว์นี่และนั่นข้าคิดว่าพ่อแม่เจ้าอาจจะทุบตีเจ้าจนเป็นกองเนื้อข้าพูดแบบนี้เพื่อประโยชน์ของเจ้าโปรดยอมรับความคิดเห็นของข้า ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบแปด หลิงอูซี ปรมาจารย์ไปพูดด้วยความโกรธหยุดไอ้เวรนั่นซะแล้วหยุดมองพวกเธอแบบนั้นไม่งั้นข้าจะควักลูกตาแกแล้วฉีกลิ้นแกซะเจ้าคิดอย่างไรถ้าข้ากล้าทำหรือไม่ โอ้ยโอ้ดวงตาอันน่าสะพรึงกลัวคำพูดที่คมชัดเจ้าทำให้ข้ากลัวแทบตายจริงๆชายหนุ่มคนนั้นยักไหล่และแสดงสีหน้าเหมือนเขากลัว เราเป็นเพื่อนเก่ากันเจ้าทำอย่างนั้นกับข้าได้อย่างไรความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องนั้นอยู่ที่ไหนนอกจากนี้เข้ามาสบตาข้าสิเพราะเจ้าบอกว่าจะตัดมันออกจากข้ามาเร็วข้ายืนอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนข้าสัญญาว่าจะไม่ย้ายออกไปข้าสัญญาเพียงแค่รอการเคลื่อนไหวของเจ้าถ้าคิดว่าทำได้ก็มาทำหลิงอูซีปรมาจารย์ไปเรียกชื่อของเขาทีละคำเขากัดฟันเจ้าควรอธิบายสิ่งที่เจ้าพูดดีกว่า เฮ้เฮ้ข้ารู้ว่าเจ้าจะต้องตกใจหลิงอูซียักไหล่และยิ้มอย่างชั่วร้ายข้าไม่ต้องการที่จะบอกเจ้าเจ้ากำลังจะทำอะไรเจ้าลืมไปหรือเปล่าว่าเจ้าเป็นคนพิการเจ้าไม่สามารถเข้าใกล้ข้าได้ถ้าทำได้เจ้าจะกัดข้าไหมกัดข้าอย่างดุร้ายเหรอ ปรมาจารย์ไปคำรามแล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ถ้าไม่อยากบอกข้าลงเท่าที่ทำได้ ข้าบอกว่าข้าจะไม่บอกเจ้าแล้วข้าจะไม่ข้าจะไม่บอกเจ้าอย่างไรก็ตามข้าจะบอกพวกเขาหลิงอูซีมองไปที่หวานเอ๋อและซิ่วเอ๋ออย่างชั่วร้ายข้ามีปัญหาเล็กน้อยข้าไม่สามารถหยุดพูดคุยกับสาวสวยได้และเมื่อข้าคุยกับผู้ชายถึงแม้เขาจะสวยกว่าผู้หญิงข้าก็จะหมดความสนใจโอ้สาวสวยสองคนขอบอกอะไรบางอย่างกับเจ้า หวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อต่างก็ตกใจอาจารย์มีเพื่อนแบบนี้จริงๆเหรอผู้ชายคนนี้ชั่วร้ายหลิงอูซีพูดมากแม้ว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรก็ตามพูดสิ่งที่สำคัญเรื่องของเมืองอูเจิ้นปรมาจารย์ไปขัดจังหวะเขา เออเอาล่ะหลิงอูซียิ้มและพูดคู่ต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดของอาจารย์ของเจ้าเมืองอูเจิ้นทะลุผ่านระดับเซียนหยวนและทันใดนั้นก็มาถึงระดับเซิงหยวนนั่นหมายความว่าฮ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 ่าอาจารย์ของเจ้าเคยเอาชนะเขาแต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงรอที่จะถูกครอบงำเป็นข่าวที่น่าตกใจมาก หวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อประหลาดใจระดับเซียนหยวนระดับเซิงหยวนมีระดับเซินหยวนระหว่างพวกมันแล้วจู่ๆเขาจะพัฒนาขึ้นไปอีกสองขั้นได้อย่างไร ก็ไม่ต่างอะไรกับการขึ้นไปบนฟ้าทีละก้าวเขาทำได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรปรมาจารย์ไปพูดด้วยความโกรธ สาวๆให้ข้าบอกเจ้าว่าหลิงอูซีเก็บสีหน้าชั่วร้ายของเขาไว้และพูดว่าว่ากันว่าดวงดาวในนภานั้นตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายเมื่อหมื่นปีก่อนไม่นานมานี้จู่ๆดวงดาวก็กลายเป็นปกติ สักวันหนึ่งเมืองอูเจิ้นบังเอิญได้รับสมบัติอันล้ำค่าหลังจากนั้นเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในทันใดเหมือนกับว่าเขาสามารถเดินทางได้นับหมื่นไมล์ในหนึ่งวันตามข้อมูลที่ข้าได้รับสมบัตินั้นมีความเกี่ยวข้องกับบางสิ่งเกี่ยวกับธรรมชาติแห่งสวรรค์นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพัฒนาอย่างรวดเร็ว บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติแห่งสวรรค์หวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อตกใจอีกครั้งพวกเธอมองหน้ากันในขณะที่ใบหน้าของพวกเธอซีดลงทันที พวกเธอต่างก็มีการคาดเดาอยู่ในใจแต่พวกเธอไม่อยากจะเชื่อเลย ปรมาจารย์ไปดูเข้มขึ้นเรื่อยๆบนใบหน้าของเขา เราทุกคนล้วนมีความรู้ดีเรารู้ว่าสิ่งต่างๆเช่นนั้นจำเป็นต้องอาศัยชีวิตและเลือดเพื่อเสียสละอยู่เสมอมันจะต้องนำความวุ่นวายมาสู่หยินและหยางเพื่อที่หลิงอูซียิ้มและเยาะเย้ยเขามองไปที่ปรมาจารย์ไปและมีความเกลียดชังในดวงตาของเขา ทำไมเจ้าถึงมองข้าแบบนั้นปรมาจารย์ไปพูดอย่างสุภาพว่ามันเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยข้าเดาว่าเจ้าต้องถูกเมืองอูเจิ้นต่อยอย่างหนักด้วยตัวเองใช่ไหมหลิงอูซีโกรธจัดและตะโกนว่าบัดซบจริงๆเจ้าถามข้าว่าทำไมข้าถึงมองเจ้าเช่นนั้นเจ้าไม่รู้ว่าทำไมงั้นเหรอแต่ข้ารู้ว่าเจ้ารู้ว่าทำไม ปรมาจารย์ไปกลอกตาและไม่พูดอะไรสักคำ เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถโกหกเกี่ยวกับสิ่งที่เจ้าทำได้หรือไม่หลิงอูซีโกรธมากเราอ่านหนังสือเล่มนั้นด้วยกันเจ้าทำลายหนังสือเล่มนั้นแต่ข้าจำมันได้ดีทุกคำดูเจ้าสิคนพิการเจ้าเงียบไปนานมากเจ้าไม่คิดว่าข้าจะรู้ว่าเจ้ากำลังทำอะไรที่นี่อยู่งั้นเหรอเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกหรือไม่ ข้าเก็บความลับของเจ้ามาตลอดชีวิตเพราะเราเป็นพี่น้องกันข้าหวังว่าวันหนึ่งเจ้าจะประสบความสำเร็จข้าหวังว่าสักวันหนึ่งเจ้าจะพิชิตโลกข้าอาจไม่สามารถยืนเคียงข้างเจ้าได้แต่ข้าก็ยังรู้สึกยินดีกับมันข้ารู้สึกมีความสุขสำหรับเจ้าเจ้ารู้ไหมว่าทำไม เจ้าเข้าใจมันไหมเจ้ามีความรู้สึกบ้างไหมเจ้ารู้ไหมว่าเพื่อนคืออะไรเจ้ารู้ไหมว่าพี่ชายหมายถึงอะไรเจ้าเป็นลูกชายของโสเภณีเจ้ามันเลว มีความโศกเศร้าและความกตัญญูในดวงตาของปรมาจารย์ไปแต่มันกินเวลาเพียงหนึ่งวินาทีเขาก้มศีรษะลงและไม่พูดอะไรสักคำอย่าทำกับข้าเหมือนคนโง่เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าใครสร้างความโกลาหลในดวงดาวเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้ว่าใครฆ่าชีวิตไม่รู้จบและสร้างความนองเลือดข้ารู้คนอื่นจะได้รู้แน่นอนเจ้าไม่คิดเหรอหลิงอูซีกำลังกระโดดและตะโกนเขาโกรธมากเจ้าอยากทำมันดีทำไมเจ้าไม่สามารถระวังได้รับสิ่งนั้นด้วยตัวเองไม่ได้เหรอตอนนี้มันอยู่ในมือของคนอื่นแล้วและเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำตลอดหลายปีที่ผ่านมาเจ้าเป็นเพียงการปูทางให้ผู้อื่นและเขาคือคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้าเจ้าไม่รู้สึกละอายใจเหรอแต่ข้ารู้สึกละอายใจสำหรับเจ้า ดูเจ้าสิไม่ได้ทำอะไรเลยรู้สึกดีกับพายุแห่งความโกลาหลโง่ๆของเจ้าบัดซบจริงๆหลิงอูซีถมน้ำลายและพูดว่าบัดซบสิ้นดี ปรมาจารย์ไปดูสงบ เมืองอูเจิ้นได้รับการปรับปรุงอย่างมากเขาแทบรอไม่ไหวที่จะสถาปนาอำนาจของเขาในหมู่คนรุ่นของเราคนแรกที่เขาอยากจะล้มคือเจ้าเจ้าไม่อยู่ที่นั่นเขาหาเจ้าไม่เจอดังนั้นเขาจึงระบายความโกรธไปที่ชายชราที่อยู่ใกล้เจ้าที่สุด ข้าไม่มีแผนของเจ้าข้าไม่สามารถหลบหนีข้าไม่สามารถหลบได้ข้าไม่สามารถเอาชนะเขาได้ข้าจะทำอะไรได้หลิงอูซีอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาเจ้าคิดว่าข้าอยากจะลงมาแทนเจ้าไหมถ้าข้าไม่โดนรังแกหนักขนาดนั้นเจ้ารู้ไหมว่าทุกสามเดือนเขาจะมาเริ่มต่อสู้กับข้า การต่อสู้ริมฝีปากของปรมาจารย์ไปกระตุกการต่อสู้ ทุกครั้งหลังชกข้าต้องนอนอยู่บนเตียงเพราะลุกไม่ได้เจ้ารู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนที่จะเอาชีวิตรอดจากหมัดของเขาหลิงอูซีโกรธมากเขาพูดอย่างดุเดือด ปรมาจารย์ไปพูดเบาๆว่าถ้าอย่างนั้นบางทีเขาอาจจะไม่มีสิ่งที่ข้าต้องการถ้าเขามีมันเขาคงไม่หยิ่งขนาดนั้นหลิงอูซีหัวเราะเหมือนนกกากากากปรมาจารย์ไปพูดไม่ออก ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า คำเตือนที่ชัดเจน เจ้าไม่คิดอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าข้าผิดใช่ไหมแล้วไงข้าควรสนใจไหมหลิงอูซีครุ่นคิดแล้วเดินออกไปดีเป็นพระราชาที่นี่ในอาณาจักรเล็กๆของเจ้าข้าจะยอมจำนนต่อเมืองอูเจิ้นข้าโดนตีเพราะเจ้าข้าไม่อยากได้ยินสิ่งที่ไม่จริงจากเจ้า เขาเดินเร็วมากเพียงไม่กี่ก้าวเขาก็ถึงประตูแล้วขั้นตอนต่อไปคือการเดินออกจากประตูหรือแม้แต่ออกจากดินแดนหานหยางแล้ว ถือ ไปเฉินหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่าบางทีบางทีบางทีเขาอาจจะหลิงอูซีหัวเราะเยาะข้าไม่ชอบเลยจริงๆเมื่อเจ้าพูดอะไรที่เจ้าไม่ได้หมายถึงความจริงอยู่ตรงหน้าเราเจ้ารู้ว่าเขามีมัน เจ้าเพียงแค่ต้องเล่นอย่างหนักในปากของเจ้าคิดสิ่งหนึ่งในขณะที่พูดอีกสิ่งหนึ่งและเจ้ายังทำอีกอย่างหนึ่งด้วยข้าไม่เข้าใจว่าทำไมคนชอบทำอย่างข้าหลิงอูซีผู้ยิ่งใหญ่ถึงมาเป็นเพื่อนกับเจ้าช่างเจ้าเล่ห์ขนาดนี้ทำไมทำไมพระเจ้าโลกบอกข้าว่ามีอะไรผิดปกติกับข้าบอกข้าทีว่าทำไมข้าถึงยังศรัทธาต่อเจ้าตลอดไป ปรมาจารย์ไปพูดไม่ออกอีกครั้งเขามองไปที่หลิงอูซีอย่างดุเดือด อะไรนะคำนั้นคืออะไรฉลาดแกมโกงข้าฉลาดแกมโกงยังไงล่ะข้าฉลาดกว่าเจ้านิดหน่อยฉลาดกว่าเจ้าไม่ใช่เหรอข้าจำเป็นต้องให้เจ้าซื่อสัตย์ต่อข้าตลอดไปหรือไม่แม้ว่าเจ้าต้องการแต่ข้าก็ไม่ก็ได้ข้าก็ศรัทธาในตัวเจ้าเช่นกันแต่เราไม่สามารถพูดออกมาแบบนั้นได้ หากการจ้องมองสามารถฆ่าได้หลิงอูซีน่าจะถูกฆ่าไปหลายครั้งและถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว อูซีนั่งลงและสงบสติอารมณ์มาคุยกันเถอะเหมือนพี่น้องปรมาจารย์ไปลูบหน้าผากแล้วพูดว่ามีปัญหาสองประการที่นี่หนึ่งข้าสร้างความโกลาหลและได้รับการลงโทษจากสวรรค์ข้าไม่สามารถฟื้นคืนสู่จุดสูงสุดได้เด็กผู้หญิงสองคนนี้ทนทุกข์ทรมานกับข้าพวกเขาถูกยับยั้งหลิงอูซีพูดอย่างเฉยเมยว่าทำไมต้องพูดเรื่องไร้สาระมากมายขนาดนี้ใครไม่รู้บ้างหากเจ้าไม่ลงเอยเช่นนี้เมืองอู่เจิ้นจะได้ของล้ำค่านั้นมาได้อย่างไรข้าจะถูกรังแกขนาดนั้นได้ยังไงทำไมข้าต้องลงมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าฮือหือทุกครั้งที่ถูกทุบตีข้าสาบานว่าข้าจะต่อยเจ้าให้ตายถ้าเจอเจ้าแต่เมื่อข้าเห็นเจ้าสมานแบบนี้ข้าก็ทำไม่ได้ จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นดูเจ้าสิข้าไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์คือการลงโทษข้าจะทำอะไรได้บ้าง ข้ามีวิธีแก้ปัญหาเราไม่สามารถเปลี่ยนการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์ได้แต่สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงมีผู้ชายคนนี้เขาสามารถลบล้างคำสาปของข้าได้ปรมาจารย์ไปนึกถึงใบหน้าของชายคนหนึ่งเขาถอนหายใจ นรกนองเลือดครั้งนี้จะอายมากข้าเพิ่งวางเขาแย่มาก ตอนนี้ข้าต้องขอความช่วยเหลือจากเขาข้าต้องการให้เขาตอบตกลงข้ามั่นใจว่าเขาจะถือโอกาสลากข้าเหมือนอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อมฟ้า ข้าต้องถามว่านี่เป็นเรื่องยุ่งวุ่นวายที่ข้าสร้างขึ้นเองข้าไปเฉินเหรอ อะไรเจ้ามีทางออกเจ้าพูดถูกใช่ไหมหลิงอูซีโกรธและตะโกนว่าเจ้าล้อเล่นข้าเหรอสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปก็ได้ดูเหมือนว่าจะเป็นทิศทางที่เราสามารถขุดลึกลงไปได้เจ้าจะบอกข้าว่าสิ่งนี้มีประโยชน์อะไรมีทางแก้ไขไม่มีปัญหา ปรมาจารย์ไปขมวดคิ้วและกลอกตาเขามองดูเขาแล้วพูดว่าข้าแน่ใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนั้นแต่ยังไม่ทั้งหมดสิ่งต่างๆนั้นไม่แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันเป็นความประสงค์ของสวรรค์ เขาหยุดแล้วพูดต่อปัญหาที่สองนั้นยากจริงๆหากเมืองอู่เจิ้นมีความลึกลับแห่งสวรรค์อย่างแท้จริงแม้ว่าข้าจะย้อนกลับไปในช่วงรุ่งโรจน์แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ข้ารู้เกี่ยวกับขีดจำกัดของข้า หลิงอูซีกระเดาะลิ้นของเขาในขณะที่เดินไปรอบๆปรมาจารย์ไปและพูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆโอ้ดูสิเจ้าบอกว่าเจ้ารู้เกี่ยวกับขีดจำกัดของตัวเองเหรอเจ้าคือไปเฉินจริงๆเหรอโอ้เจ้าคือปรมาจารย์ไปเหรอท่านผู้นำคนที่สามไป องค์ชายสามไปอืมทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้าเป็นของปลอมเจ้าจะต้องเป็นของปลอมเจ้าไม่ใช่ไปเฉินแน่นอน ปรมาจารย์ไปพูดอย่างแผ่วเบาและถอนหายใจข้าหมายถึงหลิงอูซีมันจะดีมากถ้าเจ้าหยุดทำตัวต่ำต้อยแบบนี้หลิงอูซีโกรธจัดข้าต่ำเหรอข้าต่ำหรือเจ้าอืม เขากระโดดจากที่นี่ไปที่นั่นตะโกนแต่แล้วเขาก็หยุดและถอนหายใจเขากล่าวว่าถูกต้องข้าต่ำข้ารู้ว่าเจ้าพูดถูกข้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนรกนองเลือดข้ารีบเข้ามาโกรธเจ้าเหมือนข้าเป็นหมูเจ้าสบายดีเจ้าไม่ตื่นตระหนกเจ้าไม่ทำอะไรเลยข้าต่ำข้าจะไปได้เลยข้ากำลังไปข้าต่ำมาก เขาหันหลังกลับและเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วโดยไม่หยุดเลย ปรมาจารย์ไปรู้ว่าครั้งนี้เพื่อนเก่าของเขาโกรธจริงๆเขาย้ายไปอยู่ข้างๆหลิงอูซีเหมือนผีอย่างเงียบๆเขาคว้าแขนแล้วยิ้มอย่างขมขื่นมาเลยช่างเป็นคนอารมณ์ไม่ดีข้ายังไม่ได้พูดอะไรเลยพี่อย่าดิ้นนะอย่าขยับแรงเกินไปร่างกายอ่อนแรงของข้ากำลังจะแตกสลายจะชนกันก็ได้ถ้าอยากเห็นข้าล้ม ข้าหมายถึงต่อให้กลับไปจะสู้เขาได้ยังไงข้ามีอะไรอย่าลืมเมืองอูเจิ้นเป็นสมาชิกของกลุ่มผู้พิชิตทั้งสี่กลุ่มในอาณาจักรมนุษย์เหนือสวรรค์ในสายเลือดของเขามีสายเลือดมาจากกลุ่มแม่ของข้าเรารู้ว่าเราไม่สามารถเอาชนะเขาได้ถ้าเราลุยต่อทั้งที่รู้ว่าจะแพ้มันไม่ใช่แค่พยายามทนทุกข์ให้มากขึ้นหรอกหรือ ทุกสิ่งจำเป็นต้องมีแผนถ้าเราเอาชนะเขาไม่ได้ด้วยกำลังเราก็ลองใช้ปัญญาอย่าทำสิ่งที่เรารู้ว่าจะไม่สำเร็จหลิงอูซีหายใจไม่ออกเขาไม่ได้ดิ้นรนแต่พูดอย่างดุเดือดว่าเจ้ากลัวความลึกลับแห่งสวรรค์จริงๆหรือ ปรมาจารย์ไปไม่ได้พูดอะไรใบหน้าของเขามืดเขาก็แสดงคำตอบออกมาอย่างชัดเจน ไม่อยากตอบเหรองั้นข้าขอถามอีกอย่างนะหลิงอูซีพูดช้าๆถ้าไม่มีความลึกลับแห่งสวรรค์เจ้าคงไม่ใช่ไปเฉินอีกต่อไปแล้ว ปรมาจารย์ไปหวั่นไหวมันเป็นคำเตือนอันคมชัดที่ดังก้องอยู่ในใจของเขา ถูกต้องแม้ว่าข้าจะไม่มีความลึกลับแห่งสวรรค์แต่ก็ไม่ได้ทำให้ข้าเป็นตัวของตัวเองน้อยลงข้าไปเฉินใครแข็งแกร่งกว่าข้า ข้าอยู่กับมันข้ายังคงเป็นข้าโดยไม่มีมันเขาเข้าใจแล้วและเขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างทันใดนั้นเขาก็รู้สึกโล่งใจเหมือนเพิ่งวางภาระบนบ่าลง พูดตามตรงเจ้ากลัวและไม่คืนดีกับมัน เจ้ารู้สึกละอายใจหลิงอูซียังคงจู้จี้จุกจิก อย่าปฏิเสธเลย เจ้ารู้สึกอับอายเพราะหลังจากความพยายามทั้งหมดที่เจ้าทำไป สิ่งที่เจ้าไล่ตามในที่สุดก็ตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นเจ้าไม่รู้สึกดีกับมัน เจ้าไม่ต้องการที่จะเผชิญกับมัน เขาได้รับพรจากธรรมชาติแห่งสวรรค์นั่นเป็นเรื่องจริง แต่ในความเป็นจริง เจ้าแค่กำลังหลบหนี ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบ ความโกลาหล หลิงอูซีระมัดระวังเมื่อเขาพูดคำเหล่านั้นเขาคิดว่าปรมาจารย์ไปจะโกรธอย่างแน่นอนเขาอาจจะไม่สามารถต่อสู้ได้แต่เขาก็สามารถสาปแช่งได้มากกว่าหลิงอูซีพร้อมที่จะตะโกนใส่เขาคิดว่ามันจะไม่ไปไกลกว่าการถูกปรมาจารย์ไปกัด ถ้าเขาเป็นไปเฉินเมื่อเขาได้รับบทเรียนแบบนั้นเขาจะกระโดดกัดอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามไปเฉินไม่เหมือนหลิงอูซีเลย ก่อนที่หลิงอูซีจะพูดจบปรมาจารย์ไปก็เริ่มหัวเราะจริงๆเขาดูมีความสุขมากและพูดว่าถูกต้องพูดได้ดีอูซีเจ้าเป็นพี่ชายที่ดีของข้าจริงๆที่รู้จักข้าดีข้ามีปัญหานั้นอยู่ในใจอย่างไรก็ตามเจ้าคือผู้ที่ให้ความรู้แก่ข้าตอนนี้ข้าเข้าใจหลิงอูซีตกใจเข้าใจเจ้าเข้าใจอะไรทำไมข้าถึงไม่เข้าใจตอนนี้นี่คือนี่ยังคงเป็นปรมาจารย์ไปที่น่าภาคภูมิใจหรือเปล่า เขามองไปที่ปรมาจารย์ไปอย่างมึนงงและพูดด้วยความสับสนเจ้าเจ้าเป็นอะไรไป เจ้าเป็นไข้เหรอ จากนั้นเขาก็เอื้อมมือไปที่หน้าผากของปรมาจารย์ไปเห็นได้ชัดว่าเขาเองก็ไม่เชื่อในสิ่งที่เขาเพิ่งพูดจริงๆปรมาจารย์ไปคว้ามือของเขาจ้องมองที่เขาและพูดอย่างเคร่งขรึมว่าอูซีขอบคุณพี่ชายหลิงอูซีตกใจเขาสูญเสียมันไปโดยสิ้นเชิง หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ดึงมือกลับและพูดด้วยความสับสนข้าข้าทำอะไรทำไมเจ้าต้องขอบคุณข้าเกิดอะไรขึ้น ปรมาจารย์ไปหัวเราะและพูดว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องรู้คนฉลาดมักจะรู้สึกยากที่จะรู้แจ้งในขณะที่คนโง่บางครั้งจะได้ประโยชน์จากความคิดสิ่งต่างๆในโลกนี้มักจะลึกลับอยู่เสมอเจ้าเพียงแค่ต้องรู้ว่าเจ้าหลิงอูซีเป็นน้องชายของข้าเก่งที่สุดนั้นคือทั้งหมดหลิงอูซีลูบหัวขณะที่รอยยิ้มแห่งความเขินอายปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ชั่วร้ายของเขาเขาพูดว่าจริงเหรอข้าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะพูดว่าอะไรนะ คนฉลาดมักจะรู้สึกยากที่จะรู้แจ้งในขณะที่คนโง่บางครั้งจะได้ประโยชน์จากความคิดเพื่อนไม่เป็นไรที่เจ้าเรียกตัวเองว่าคนฉลาดแต่ทำไมเจ้าต้องเรียกข้าว่าคนโง่ด้วยเจ้าคิดว่าข้าไม่เข้าใจเหรอเจ้ามันโง่เจ้าทุกคนเป็นคนโง่ในครอบครัวของเจ้า ซิ่วแห่งสวรรค์และว่านแห่งเมคาต่างก็รู้สึกขนลุกบนผิวหนังของพวกเขา พวกเขาหวาดกลัวพวกเขาคิดว่ามีเพียงหลิงอูซีเท่านั้นที่กล้าเรียกคนโง่ทั้งครอบครัวของไปเฉินคงไม่เคยเห็นใครกล้าพูดแบบนั้นมาก่อน ปรมาจารย์ไปตัดสินใจและนำไปปฏิบัติเขากล่าวว่าหวานเอ๋อหยุดแผนที่นี่หยุดมันทั้งหมดตามหาเฟิงจือหลิงโดยเร็วที่สุดบอกเขาให้เริ่มทำยาลูกกรพวกนั้นบอกเขาว่าเราจะปลดปล่อยความลึกลับแห่งสวรรค์เพื่อปกป้องเขาจากคำสาปศักดิ์สิทธิ์เราขจัดความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดที่เขาต้องทำในกระบวนการทำยาลูกกรยิ่งกว่านั้นเราจะ ใบหน้าของเขาเปล่งประกาย เราจะกลับไปสู่อาณาจักรมนุษย์เหนือสวรรค์ ใช่ว่านแห่งเมคาได้ตอบกลับเธอดูมีความสุขอย่างแน่นอนเห็นได้ชัดว่าหวานเอ๋อเข้าใจอาจารย์ของเธอเธอมั่นใจที่จะกลับบ้าน อย่างไรก็ตามซิ่วแห่งสวรรค์ดูไม่เหมือนเดิม เธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอาจารย์นี้อาจจะยากสักหน่อยการต่อสู้ต่อหอหลิงเปาได้เริ่มต้นขึ้นในคืนนี้ เธอดูเวลาแล้วพูดว่าเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วตั้งแต่เราออกคำสั่งรุ่งอรุณกำลังจะมาถึงแล้วช่วงเวลานี้ข้าหวังได้เพียงว่าราชาเฟิงจะโชคดีพอที่จะมีชีวิตรอดได้ ปรมาจารย์ไปว่านแห่งเมคาใบหน้าของหลิงอูซีเปลี่ยนไปทั้งหมดหลิงอูซีรู้ถึงความสำคัญของเฟิงจือหลิงแม้แต่ในอาณาจักรมนุษย์เหนือสวรรค์ก็แทบไม่มีใครสามารถสร้างยาลูกกรขั้นสูงสุดได้ไม่ต้องพูดถึงยาลูกกรเม็ดยาที่ยึดสวรรค์สูงสุดได้ทุกกองกำลังจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อรักษาปรมาจารย์ผู้สร้างยาลูกกรแบบนี้ ไปเฉินอยู่ในตำแหน่งที่ตรงกันข้ามกับเฟิงจือหลิงและเขารู้จักเฟิงจือหลิงเป็นอย่างดี ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะรับสมัครเฟิงจือหลิงเพื่อปกป้องเขาเป็นการขัดต่อแผนการอันยิ่งใหญ่ของเขาในดินแดนหานหยางเขาพยายามโน้มน้าวให้เฟิงจือหลิงอยู่แล้ว แม้ว่าเขาจะรู้คุณค่าของชายคนนี้แต่เขาก็ต้องฆ่าเขาให้ได้ ในขณะนี้สิ่งต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงอนาคตของเขาเองขึ้นอยู่กับเฟิงจือหลิงในตอนนี้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปมันยากที่จะคาดเดาหลิงอูซีไม่ลังเลเลยเขาลุกขึ้นและรีบขึ้นไปบนท้องฟ้ามองไปไกลก็เห็นไฟและดับลงทางทิศตะวันออก ให้ข้าไปตรวจสอบมันหลิงอูซีหายตัวไปบนท้องฟ้าทิ้งเสียงของเขาไว้เบื้องหลังสิ่งที่เขาทำแสดงให้เห็นว่าเขาแข็งแกร่งเหมือนเทพเจ้าแม้แต่ในอาณาจักรชิงหยุนจะไม่มีใครแข็งแกร่งเท่ากับเขาไม่ต้องพูดถึงในดินแดนหานหยาง ใครก็ตามที่รู้มันคงจะกลัวตายมีชายผู้ทรงพลังเช่นนี้จริงๆในโลกนี้ มันก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลเขาเป็นพี่ชายของปรมาจารย์ไปเขาจะอ่อนแอในเรื่องความแข็งแกร่งได้อย่างไร หวานเอ๋อและซิ่วเอ๋อต่างก็กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าและหายตัวไปเช่นกัน ปรมาจารย์ไปนั่งบนรถเข็นใบหน้าที่สวยงามของเขาสงบและเป็นกันเองเขาไม่ได้ตื่นตระหนกเลยข้าชื่อไปเฉินหากปราศจากความลึกลับแห่งสวรรค์ข้าก็ยังเป็นไปเฉิน แม้ว่าเฟิงจือหลิงจะตายและแม้ว่าเม็ดยาคว้าสวรรค์ของข้าจะหายไปข้าก็ยังเป็นตัวข้า ข้าชื่อไปเฉินในโลกนี้ข้ามีเอกลักษณ์ข้าคือข้าข้าเคยเป็นข้าเคยเป็นและจะเป็นตลอดไป ดวงตาของเขาสว่างขึ้นเมืองอู่เจิ้นข้ามาแล้ว เย่เซียวเพิ่งดูแลบาดแผลของซ่งจือจากนั้นเขาก็รู้สึกหวาดกลัวในทันใดราวกับว่ามีอันตรายใหญ่หลวงกำลังใกล้เข้ามา เขาไม่กล้าที่จะประมาทเขาเดินออกไปที่ประตูอย่างเงียบๆเมื่อมองดูท้องฟ้าสิ่งที่เขามองเห็นก็ไม่มีอะไรนอกจากความสงบอย่างไรก็ตามเขารู้สึกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆเขากระโดดขึ้นไปบนหลังคาเมื่อมองไปรอบๆเขาก็ไม่พบสิ่งใดเป็นพิเศษ เขารู้สึกโล่งใจไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงหันไปมองเฟิงจือหลิงและไปที่หอหลิงเปา ระหว่างทางเขาได้ยินเสียงระเบิดบูมไฟและหมอกควันปรากฏขึ้นจากหอหลิงเปาเขาได้ยินเสียงตะโกนและเสียงกรีดร้องดังมาจากระยะไกล นั่นก็คือหนิงปี้หลัวมันเป็นเพียงเที่ยงคืนขณะนี้พายุที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะในเมืองหลวงก็ระเบิดออกมาทุกด้าน ไม่มีใครรู้ว่าทำไมแม้แต่ผู้ที่อยู่ในภารกิจในคืนนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายนี้ทันใดนั้นความวุ่นวายก็เริ่มขึ้น หอหลิงเปาเป็นสถานที่แรกที่ความวุ่นวายเกิดขึ้นมีคนทุบประตูแตก ไฟพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างกระทันหัน เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ